Aerial Fort สกิลนี้ชื่อดูเท่แต่มันไม่ได้ช่วยให้กระโดดสูงขึ้นเลย แล้วมันช่วยอะไรล่ะ และสกิลนี้ส่วนใหญ่ต้องสายเติมถึงจะมี ส่วนน้ามูไม่เติมครับ เพราะน้ามูเติมแต่ PES ครับ ร้านเติมเกม เติมถูก ปลอดภัย เติมไวแน่นอนครับ และต้องขอบคุณนักทดสอบชาวจีนอย่างคุณอมาเดอุสเช่นเคย และนี่คือความลับของ Aerial Fort ครับ หนึ่ง Aerial Fort ไม่ได้เพิ่มจัมป์เมื่อทดสอบกับกองหลังที่มีค่าจัมป์และส่วนสูงเท่ากัน ผลคือกระโดดได้เท่ากันทุกประการ สอง การทดสอบระหว่างฟานไดจัมป์และ Contact เก้าสิบเก้า ที่มีสกิลนี้กับไม่มีสกิลนี้ ในการดวลกับเวกฮอตจัมป์และ Contact หนึ่งร้อยหนึ่ง ฟานไดไม่มี Aerial Fort เจอลูกโหม่งอันตราย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ฟานไดที่มี Aerial Fort เจอลูกโหม่งอันตราย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์สรุป Aerial Fort ช่วยลดโอกาสเสียลูกโหม่งอันตรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อความสูงไม่ต่างกันมาก สาม เมื่อฟานไดดวลกับโคลเลอร์ที่มีจัมป์และ Contact หนึ่งร้อยหนึ่ง ฟานไดไม่มี Aerial Fort เจอลูกโหม่งอันตราย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฟานไดที่มี Aerial Fort เจอลูกโหม่งอันตราย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์สรุป Aerial Fort ไม่ช่วยอะไรเลย เพราะโคลเลอร์กระโดดสูงกว่าเยอะมาก ดังนั้น Aerial Fort มันไม่ได้ทำให้กระโดดสูงขึ้น แต่มันช่วยให้กระโดดได้เต็มที่ แม้จะวิ่งถอยหลัง หรือท่าทางยังไม่เข้าที่ ง่ายๆ คือ มันจะการันตีว่านักเตะเราจะกระโดดได้เต็มที่ในทุกสถานการณ์ นักเตะที่มี Aerial Fort เหมาะสำหรับเจอกับพวกสายโหม่งที่เร็วด้วยเช่นฮาลันด์ซอลอตหรือกุลิต แต่ถ้าเจอพวกตัวพีคแบบโคลเลอร์หรือลูก้า Aerial Fort ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ใครอยากให้น้ามูทำคลิปนักเตะตัวที่ใช้แก้ทางพวกหัวหวดนี้คอมเมนต์มาครับ และฝากร้านเติมแต่ PES ด้วยครับ เติมถูกปลอดภัยเติมไวที่สุดใน สาม โลกน้ามูการันตีครับ